สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูปอนะคะจะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหน่วยการเรียนรู้หน่วยใหม่นะคะ ที่เด็กๆยังไม่ได้เรียน หน่วยนี้ชื่อหน่วยว่าครอบครัวมีสุขนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเด็กๆเอง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เรามาเริ่มกันเลย มา ครอบครัวของเรานะคะ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะหน่วยนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวมีสุขนะคะ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัว ลองสังเกตสิคะว่าในครอบครัวของเราเนี่ยเราอาศัยอยู่กับใครบ้าง ครอบครัวของเรานั้นมีใครบ้างนะ มีกี่คน อยู่กันในบ้านนี้ มีกี่คนนะที่อยู่ด้วยกัน แล้วทุกๆคนนั้นปฏิบัติตัวเป็นสมาชิกที่ดีต่อครอบครัวกันอย่างไรบ้างนะคะ แล้วแต่ละคนนั้นปฏิบัติตัวเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวกันยังไงบ้าง เดี๋ยวหน่วยนี้เราไปเรียนรู้กันค่ะ ครอบครัวของเรามีใครกันบ้างนะ เด็กๆลองนึก แล้วก็นับกันดูสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นิ้วพอหรือเปล่า ช่วยตอบหน่อยค่ะ ครอบครัวของหนูมีใครบ้าง คุณพ่อ คุณแม่ มีตัวหนู มีน้องสาว มีน้องชาย มีพี่ชายอีกหนึ่งคน มีคุณตา มีคุณปู่ โอ้ แต่ละบ้านนี่มีไม่เหมือนกันนะคะ บางคนในบ้านมีคนน้อยไม่กี่คน แค่ 4-5 คน บางคนในบ้านเนี่ยมีคนเยอะมากเลย มีเป็น 10 คนเลย แต่ละบ้านเนี่ยมีสมาชิกอยู่ไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างในรูปภาพกันดีกว่า ครอบครัวนี้นะคะ มีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีพี่ชาย เอ๊ะ หรือว่าน้องชายนะ พี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะคะ แล้วแต่ครอบครัว ต่อมา มีพี่สาว หรือว่าน้องสาวก็ได้นะคะ และนี่ก็ตัวฉันเอง บางคนตัวฉันก็เป็นเด็กผู้ชาย บางคนตัวหนูเองเป็นเด็กผู้หญิง ครอบครัวแต่ละครอบครัวจะมีสมาชิกแตกต่างกันไป แต่ว่าในครอบครัวเนี่ย ก็จะมีความรักความสัมพันธ์ต่อกันนะคะ คำศัพท์คำว่าครอบครัวนะคะ พูดว่า family ไหนพูดตามสิคะ family แปลว่าครอบครัว อีกครั้งนะคะ family family แปลว่าครอบครัวค่ะ เรามาดูดีกว่าว่าครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยมีขนาดเล็กๆ หรือว่าขนาดใหญ่ๆแตกต่างกันไปนะคะ มาดูรูปแบบของครอบครัว ครอบครัวแรกนะคะเป็นครอบครัวเดี่ยว ครอบครัวเดี่ยวนะคะก็คือครอบครัวที่มีคุณพ่อ คุณแม่แล้วก็ลูกนะคะ ลูกอาจจะ1คน2คน3คนแล้วแต่ อันนี้เขาเรียกว่าครอบครัวเดี่ยวนะคะ ต่อไป ครอบครัวขยาย ครอบครัวขยาย ครอบครัวใหญ่นะคะ จะมีครอบครัวขยายหรือครอบครัวใหญ่นะคะ ครอบครัวใหญ่เนี่ยก็จะมีหลายคน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณลูก อาจจะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่ด้วย หรือบางทีอาจจะมีคุณน้า มีหลานๆอยู่รวมกันหลายคน มีคุณป้ามีคุณลุง แบบนี้เขาจะเรียกว่าครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวขยายนะคะ คือใหญ่กว่าการมีแค่พ่อแม่ลูก ใหญ่เข้าไปอีก บ้านที่มีครอบครัวใหญ่เนี่ยจะมีจำนวนสมาชิกเยอะ เยอะกว่าครอบครัวเดี่ยวที่มีแค่พ่อแม่ลูกนะคะ ต่อไปเป็นครอบครัวอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้เห็นมีหลายบ้านเป็นแบบนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแบบนี้เขาก็เรียกว่าครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นครอบครัวแบบอื่นๆ ครอบครัวบางครอบครัวนะคะ มีแต่คุณแม่ที่เลี้ยงดูน้อง เลี้ยงดูลูกๆจนโตนะคะ หรือบางครอบครัวมีแค่คุณพ่อคอยดูแลน้องให้เติบโตนะคะ เข้าใจได้ว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบางคนเขาไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ครอบครัวแบบนี้เขาเรียกว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือถ้าเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกอย่างเดียวก็เรียกว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือ แบบที่คุณตาคุณยายเลี้ยงเด็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ เพราะว่าอาจจะไปทำงานไกล หรือว่ามีเหตุผลที่ไม่สามารถดูแลน้องได้ ก็จะให้คุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่าที่อายุมากนะคะ คอยดูแลเด็กๆ ซึ่งทั้งหมดครอบครัวทุกแบบนะคะ เป็นครอบครัวเช่นเดียวกันหมดทุกอันเลยนะคะ ไม่ว่าจะแบบไหน ครอบครัวที่มีความรักความสัมพันธ์คอยดูแลกัน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ เขาเรียกว่าครอบครัวเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเด็กๆเคยสงสัยไหมว่า เอ๊ะ คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเนี่ยเขาเป็นใครกัน คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นลูกของใคร และเราเนี่ยเป็นหลานของใครบ้าง มาเดี๋ยวคุณครูจะมาพาเรียกนะคะ บางคนเรียกชื่อคุณปู่ คุณย่าไม่ถูก บางทีก็เรียกคุณย่าว่าคุณแม่ บางทีเรียกยายว่าแม่ บางทีเรียกปู่ว่าพ่อ โอ้งงจริงๆเลย วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการเรียกชื่อญาติให้ถูกต้องนะคะ การเรียกชื่อสมาชิกในครอบครัวมีดังนี้ค่ะ เราไปดูฝั่งบ้านคุณพ่อก่อนนะ บ้านคุณพ่อ ถ้าคนที่เป็นพ่อของพ่อเรา เรียกว่าปู่ แม่ของคุณพ่อเราเรียกว่าย่าค่ะ พอแต่งงานกันเขาก็จะมีลูกเป็นคุณพ่อนั่นเอง ต่อไปไปดูบ้านฝั่งคุณแม่บ้างนะ นี่ไง บ้านฝั่งคุณแม่ คุณพ่อของคุณแม่เรา เรียกว่าคุณตา แม่ของคุณแม่เรา เรียกว่าคุณยาย อย่าเรียกผิดนะ ส่วนแม่เราก็คือแม่ของเรานั่นเองนะคะ พอคุณพ่อคุณแม่นั้นรักกันแล้วแต่งงานกันก็จะออกมาเป็นคุณลูก อันนี้อาจจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นพี่ชายหรือน้องชายก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นตัวเราอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ เอ๊ะคุณครูขา ในบ้านของหนูเนี่ยไม่ได้มีแค่พ่อกับแม่ ไม่ได้มีแค่ปู่ย่ากับตายายนะ บ้านหนูมีญาติคนอื่นด้วยนะคะ หนูเรียกไม่ถูก เรามาดูกันค่ะ ทางบ้านพ่อ ถ้าพ่อนั่นน่ะมีพี่ ถ้าเป็นพี่ พี่ผู้ชายของพ่อเรียกลุง พี่ผู้หญิงของพ่อ พี่ผู้หญิงของพี่ของพ่อนะคะ ผู้ชายเรียกว่าลุง แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะเรียกว่าป้านะ แต่ถ้าเป็นน้องของพ่อเนี่ย ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเรียกคุณอานะจ๊ะ ผู้หญิงผู้ชายน้องพ่อเรียกว่าอาจ้า ไปดูญาติฝั่งแม่กันบ้างดีกว่า ญาติฝั่งแม่ถ้าเป็นพี่ของแม่ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เรียกว่าลุงกับป้านะคะ ผู้ชายเรียกลุง ผู้หญิงเรียกป้า เหมือนกับฝั่งพ่อเลย เรียกลุงป้าเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นน้องของแม่นะคะ น้องของคุณแม่ ผู้ชายและผู้หญิงเรียกคุณน้าค่ะ แตกต่างกับบ้านคุณพ่อนี่นะ บ้านคุณพ่อน้องคุณพ่อเรียกอา ทั้งหมดในครอบครัวนะคะ คือวิธีการเรียกชื่อสมาชิก ทุกคนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน เขาเรียกว่าเป็นญาติกัน ไหนพูดสิ เป็นญาติกัน ใช่ พวกนี้คือญาติทั้งหมดเลยนะคะ สมาชิกในครอบครัว บางบ้านมีญาติอยู่ด้วยกันหลายบ้าน ในบ้านเดียวกันเนี่ย บางบ้าน บ้านคุณตาอาจจะอยู่ข้างๆ แล้วก็บ้านเรา แล้วก็บ้านคุณลุง แต่ในที่นี้บ้านใกล้ๆกันเขาก็เรียกว่าเป็นญาติกันค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวนะคะ ข้อแรกเลย ในครอบครัวของเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความรักและความห่วงใยกัน พ่อแม่ก็รักลูก ลูกก็รักพ่อแม่ หลานก็รักตายาย เป็นห่วงเป็นใยกัน กลับบ้านหรือยัง กินข้าวหรือยัง พวกนี้คือความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันในครอบครัวนะคะ ต่อมา ข้อ 2 คนในครอบครัวนะคะ เด็กๆไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กนะคะ ทุกคนเขารู้จักหน้าที่แล้วก็สามารถช่วยเหลืองานได้ คุณพ่อคุณแม่เขามีหน้าที่ออกไปนอกบ้าน เวลาออกไปนอกบ้านหน้าที่ของพ่อแม่คือไปทำงาน ไปหาเงิน แล้วก็ปฏิบัติงานของเขา แล้วพอมีเงิน มีขนม มีข้าว ก็เอาเข้ามาให้ทุกๆคนในบ้านได้รับประทานได้ใช้กันนะคะ เด็กๆก็มีหน้าที่ของเด็กๆเช่นเดียวกัน เวลาเด็กๆอยู่ที่โรงเรียนเด็กๆก็เป็นนักเรียน แต่ว่าพอกลับไปบ้านเด็กๆก็เป็นสมาชิกในบ้าน เด็กๆก็ต้องทำงานบ้านและช่วยเหลือพ่อแม่ด้วย เพราะพ่อแม่เนี่ยนอกจากกลับมาจากที่ทำงานแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเหนื่อย ทำงานเหนื่อยหาเงิน หาขนมหาข้าวเข้าบ้านแล้ว เด็กๆก็ต้องช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในการทำงานบ้านด้วยนะคะ ข้อ 3 เด็กๆเป็นสมาชิกในบ้านที่ดีได้นะคะ ด้วยการดูแลตัวเอง ทำกิจกรรมของตัวเองนะคะ กิจวัตรประจำวันให้ทำให้ตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยได้บ้าง อย่างเช่น เด็กๆสามารถทานข้าวได้เอง แต่งตัว แปรงฟัน เข้าห้องน้ำ ทำได้เองหมดทุกอย่างเลย อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ต่อไปเด็กๆคือเป็นคนที่รักษาสุขภาพอนามัย ดูแลตัวเองให้สะอาด ทั้งเรื่องความสะอาดของร่างกาย แล้วก็ความปลอดภัยของสุขภาพอนามัยของเด็กนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เด็กๆต้องรู้จักนะคะ ดูแลตัวเองเกี่ยวกับความสะอาด แล้วก็ความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่แมส ใส่หน้ากากเป็นประจำนะคะ เมื่อเวลาออกไปนอกบ้าน และก็การล้างมือ แล้วก็การใช้เจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักดูแลตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วก็สุขภาพอนามัย เพราะว่าถ้าเด็กๆทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็จะสบายมากขึ้นในการดูแลเด็กๆและดูแลคนในครอบครัวนะคะ ต่อไปการเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวเนี่ย เด็กๆเนี่ยถ้ามีพี่น้องเนี่ยเราก็สามารถช่วยดูแลน้องที่เล็กกว่าได้นะคะ จะเป็นอุ้มน้องคอยดูแลหรือป้อนข้าวให้น้อง หรือถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงที่บ้าน มีน้องหมา มีน้องแมว เด็กๆก็สามารถช่วยดูแล ให้อาหาร อาบน้ำ หวีขน ดูแลเอาหมาเข้าบ้าน เอาแมวเข้าบ้าน คือมันเป็นเรื่องง่ายๆที่เด็กๆสามารถช่วยเหลือพ่อแม่ได้ เด็กๆก็สามารถทำได้นะคะ ต่อไปเวลาที่เราอยู่ด้วยกันในครอบครัวเนี่ย ก็จะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนแก่ใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องให้ความเคารพกับผู้ใหญ่ อาจจะเป็นคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้านะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ก็แล้วแต่ เด็กๆสามารถช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้ เด็กๆสามารถ ช่วยเหลือคุณปู่คุณย่า ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ ง่ายๆเลย อย่างเช่น หยิบของให้พ่อแม่ หยิบของให้ยาย ช่วยยายทำงานเล็กๆน้อยๆ ถ้าเขาไม่สะดวกในการหยิบ ไม่สะดวกในการทำอะไรเด็กๆสามารถช่วยเล็กๆน้อยๆได้ เช่น หาน้ำให้ดื่ม หยิบของให้ พาไปนู่น พาไปนี่ใกล้ๆบ้านนะคะ เด็กๆก็สามารถช่วยได้ นอกจากนั้นสังคมของเราคนไทยเนาะให้ความเคารพเกี่ยวกับผู้ใหญ่มาก ดังนั้นเด็กๆต้องมีความเคารพต่อผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะ คนในครอบครัวของเรานะคะ ถ้าเป็นสมาชิกที่ดีต่อกันเนี่ย เราจะมีความรักแล้วก็สื่อสาร แบบ ด้วยความรักอะค่ะ สื่อสารด้วยความรักเสมอ หลายคน รักคุณพ่อคุณแม่ก็กอดและหอมแก้มกันเป็นประจำเนาะ บางคนรักแม่ รักพ่อ ก็คอยดูแลซึ่งกันและกัน และคอยบอกรักกัน พูดกันด้วยถ้อยคำไพเราะ ไม่พูดจาหยาบคายเนาะ อันนี้เป็นสมาชิกที่ดี ในครอบครัวด้วยการพูดและสื่อสารด้วยความรักนะคะ เด็กๆเนี่ยนะคะ เวลาอยู่ในครอบครัวเนี่ย เด็กๆต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่ด้วย เด็กๆก็สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นของตัวเองได้นะคะ รู้จักฟังผู้ใหญ่สอน แล้วก็เรียนรู้จากผู้ใหญ่นะคะ เล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเรื่องทั่วๆไป เรื่องในบ้าน เรื่องการบ้าน เด็กๆก็ฟังพ่อแม่สอนได้ค่ะ สมาชิกที่ดีในครอบครัวเนี่ย เวลามีกิจกรรมอะไรทำร่วมกันเนี่ย เขาก็จะมารวมตัวกันนะคะ อย่างเช่น การจัดงานวันเกิดเป็นต้น หรือถ้าบางคนอาจจะทำกับข้าวด้วยกัน หรือบางคนอาจจะไปเที่ยวด้วยกัน อันนี้เป็นครอบครัวที่เขาแปรงฟันด้วยกันน่ารักจังเลยค่ะ ต่อไปอันนี้คือเรื่องสำคัญเลยนะคะ เด็กๆ คนที่เป็นสมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนาะ เวลาอยู่ร่วมกันในบ้านเนี่ย เขาจะอยู่อย่างเป็นสุข เราจะไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กันนะคะ อย่างเช่น บางคนเนี่ยดื้อมาก เอาแต่ใจงอแง คืออยากได้อะไรมากๆ ก็จะงอแงอย่างเดียวเลยไม่มีเหตุผล แบบนี้ทำให้พ่อแม่เขา เหนื่อยเนาะ พ่อแม่ทำงานหนักแล้ว เด็กๆเข้าบ้านมาเนี่ยก็ควรที่จะ พูดจาดีๆกันด้วยเหตุผล อยากได้อะไรบอกดีๆ แต่ว่าไม่ต้องร้องนะคะ อ้าว พ่อแม่บางคนเนี่ยมีลูกหลายคน เวลาเล่นกันอาจจะมีแย่งกัน โอ้โห เสียงดังลั่นบ้านเลยเวลาแย่งของเล่นกันเนี่ย อันนี้ไม่ดีนะคะ ต่อไปก็พฤติกรรมพวกนี้นะคะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี อันสุดท้ายนี่ โอ้โอ กำลังที่จะขโมยของ ของกินเหรอเนี่ย ไม่ดีนะคะ การขโมยของเนี่ยเป็นนิสัยที่ไม่ดี การเป็นสมาชิกในครอบครัว การเป็นสมาชิกในครอบครัวที่ดีนะคะ เราจะต้องอยู่กันด้วยความสุขอะ ไม่เสียงดัง ไม่ทะเลาะกันเนี่ย เราจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนรำคาญใจ เราจะไม่ดื้อนะคะ ถ้าอยากได้อะไรก็พูดกับคุณพ่อคุณแม่ดีๆ ฟังเหตุผลของคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยก็ไม่แย่งกัน พูดกันดีๆนะคะ และนิสัยการเป็นขโมยเนี่ยไม่ดีเลย เพราะว่าโตไปเนี่ยเด็กๆอาจจะเป็นนิสัยติดตัวไปจนโต แล้วเป็นนิสัยที่ไม่มีใครอยากคุยด้วยนะคะ การเป็นคนขี้ขโมยหรือเป็นคนขี้โกหกไม่ดีนะคะ ต่อไปการที่อยู่เป็นครอบครัวกันเนี่ย เวลาคุยกันน่ะ เขาจะคุยกันด้วยเหตุผลนะ อย่างเช่น ถ้าเด็กๆอยากจะได้อะไร เด็กๆก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ดีๆ และถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาให้เนี่ย เขาก็ต้องมีเหตุผลว่าบางอย่างให้ได้ บางอย่างยังไม่พร้อมที่จะให้ อันนี้คือตัวอย่างของบ้านที่ทะเลาะกันแล้วก็ไม่คุยกันด้วยเหตุผลนะคะ หลายคนก็ถ้าอยู่ในบรรยากาศที่ทะเลาะกันเนี่ย ก็จะรู้สึกแย่ไม่มีความสุขเลย กับอีกบ้านนึงเวลาเขามีอะไรเขาคุยกันด้วยเหตุผล บ้านนี้ก็จะมีความสุขมากกว่านะคะ เวลาอยู่ในบ้านนะคะ ทุกคนก็ต้องรู้จักกติกาการอยู่ร่วมกัน อย่างบ้านบางคนต้องทำงานด้วยกัน อย่างเช่น ล้างจานฝึกด้วยกันนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้อง แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีพื้นที่เป็นของตัวเอง อย่างเช่น มีห้องส่วนตัว หรือว่ามีชั้นส่วนตัวสำหรับเก็บของ เวลาเด็กๆที่จะใช้ของพวกนี้ร่วมกันกับคนอื่นนะคะ เด็กๆต้องรู้จักเคารพ สิทธิของคนอื่นด้วย อย่างบ้านนี้นะคะ พี่กับน้องเนี่ยมีเตียงแยกกัน เด็กๆก็ควรที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ควรที่จะไป ควรที่จะอยู่ในเด็กๆก็ควรที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ควรไปก้าวล่วงพื้นที่ของคนอื่น เช่นไปกระโดดอยู่บนเตียงของพี่ วิ่งเข้าไปเล่นในห้องของน้อง หรือว่ารื้อของของคุณพ่อคุณแม่มาเล่น อันนี้เป็นการไม่เคารพพื้นที่ของคนอื่นนะคะ เด็กๆก็ ถ้าเด็กๆอยากจะยืมหรืออยากจะเล่นอะไรนะคะ ขอให้เด็กๆขออนุญาตเจ้าของก่อน หรือถ้าจะเข้าไปในห้องของคนอื่น ก็ทำเหมือนน้องคนนี้ค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกเคาะประตูก่อนเพื่อที่เขาจะได้อนุญาตให้เราเข้าไปได้ค่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องการเคารพพื้นที่ซึ่งกันและกันนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะสามารถเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวได้ Happy Family เด็กๆเป็นเด็กดีของครอบครัวหรือยังจ๊ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้ด้วย มีทั้งหมด 6 แผ่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำคลิป บอกแบบฝึกหัดเนี่ยให้เด็กๆเฉลยให้ทำนะคะ ต่อจากคลิปนี้ได้เลยแล้วพบกันในแบบฝึกหัดค่ะ บ๊ายบาย